สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมทุเรียนนะครับ ลงดินได้ประมาณ 25 วันนะครับเนี่ยครับดูนะครับยอดของเขาแตกออกสวยงามมากนะครับ วิธีปลูกก็ไม่ยากเลยนะครับ เนี่ยครับดูโคนนะครับ เอาตั้งไว้บนดินเฉยๆนะครับแล้วก็เอาทรายรอบๆเนี่ยครับเข้ามา โกยโกยโกยมาไว้พอเสมอปากของถุงนะครับ อย่าให้ปากของถุงเนี่ยโดนทรายที่เราเขี่ยมาทับนะครับเพราะอย่างนั้น รากอากาศของเขาเนี่ยครับจะไม่โผล่ขึ้นมาเพราะทุเรียนเนี่ยครับต้องใช้ออกซิเจน จากรากนะครับช่วยในการเจริญเติบโตนี่ดูนะครับ25 วันนะครับ นี่ออกยอดขนาดนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ แตกสวยมากเลยนะครับ25 วันนะครับขอย้ำว่า25 วัน นี่นะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ปลูกดินทรายด้วยนะครับนี่ครับ ดินทรายคลองนะครับเนี่ยครับเป็นคลองแบบนี้นะครับ เนี่ยครับบริเวณข้างๆจะเป็นดินทรายแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุเรียนปลูกดินทรายก็งอกนะครับ อย่าไปตกใจนะครับแค่ปลูกลงไป เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยครับเขากำลังเริ่มแตกยอดเหมือนกันนะครับปลูกพร้อมกันตอนซื้อต้นกล้ามาก็ซื้อประมาณความสูงประมาณสัก60 เซนนะครับ เนี่ยครับดูเขาเจริญเติบโตไปนะครับเช่นกันครับ ต้นนี้ก็อย่าเอาดินมากลบโคนเขานะครับเพราะถ้ากลบโคนเขาเนี่ย มันจะ ไม่งอกงามนะครับ มันจะรากอากาศมันจะ ขึ้นมากินออกซิเจนไม่ได้นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเวลาครบเดือนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับอัปเดตว่าเราจะใช้ปุ๋ยอะไรยังไง นี่ครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งเหมือนกัน นี่ครับเขากำลังเริ่มแตกแล้วครับ เนี่ยครับแบบนี้ก็คือว่าโดนแดดเยอะนะครับ เมื่อตอนปลูกผมยังไม่มุงสแลนนะครับเนี่ยครับพอมุงแล้ว เขาก็เริ่มตั้งตัวได้ ก็เริ่มแตกยอดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอครบ1 เดือนนะครับเราจะใส่ปุ๋ยอะไรกันยังไง ใครที่ยังไม่ได้ปลูกก็ เริ่มนับหนึ่งปลูกไปพร้อมกันนะครับ มีอะไรมีเทคนิคอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาแชร์มาลงคลิปบอกไว้นะครับ วิธีแก้ปัญหาโรคต่างๆ เพลี้ยหรือว่าอะไรยังไงเราจะมาแก้ไขไปพร้อมกันนะครับ มาเริ่มปลูกพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ ไว้ดูคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะ ทำยังไงกับต้นทุเรียน จะใส่อะไรยังไงมาอัปเดตกันนะครับ ใครชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรามาเริ่มนับหนึ่งไปพร้อมกันนะครับ นี่ครับ